ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่น116อีกแล้วก็ ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปันมา แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาโดยตลอดด้วยนะท่าน ทุกแนวทางก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ครับก็เป็นแนวทางใช้กับ 1 สิงหาคมแต่เลื่อนมาเป็นวันที่ 31 กรกฎาคม เราไปชมกันเลยเจ้านี้ก็ฝากมาแนวทาง4คู่4 คู่ 2 ตัวบน ในตอนใหม่นี้ก็ฝากมา 31 38 39 30 31 38 39 30 ฝากมา4คู่ ก็ ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูลต่อมาเจ้านี้ NAN สรุปล่าง วิ่ง7กับ9นะ2ดับ ฝากมาคู่70 71 73 90 91 93ฝากมา6คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากต่อมาเจ้านี้เลยเจ้านี้เลย ก็เป็นแนวทางของอคม เด่นบูนแบบ4ตัว ฝากมา5814 5814ฝากมา4ตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้ว1470ก็ผ่าน0ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน แนวทางครบล่าง2ตัว ฝากมา90ชุดเต็มก็9046แล้วก็ฝากมา90ดึง90ดึงคู่90แนวทาง2ตัวล่าง ต่อมาเลยเจ้านี้ ธษณะ ฝากมาชุดเต็มบนล่าง10 2 0 3 0 4 0 1 8 1 9 2 8 2 9 3 8 3 9 4 8 4 9ก็ฝากมา ชุดเต็นบนล่าง ต่อมาครับใบนี้ครับท่าน ก็เป็นแนวทางชุดบน และก็ ล่างอีกหนึ่งใบ ฝากมา504การ904และก็0494ล่าง84การเป็ก550ต่อมาเลยเจ้านี้แนวทาง2ตัวและก็3ตัว ฝากมา1 2 1 3 1 4 1 6 1 7 2 3 2 4 2 6 2 7 3 4 3 6 3 7 4 6 4 7 6 7แนวทาง3ตัว1 2 3 1 2 4 1 2 6 1 2 7นะท่านคลิปหน้าจอนะท่านมีหลายชุดเนาะ ต่อมาใบนี้เลยรวม3ตัวต้นบน37กับ0158รวมเข้าชุด3ตัว3 7 0 0 1 3 0 8 3 1 8 3 3 7 1 0 1 7 0 8 7 1 8 7 3 7 5 0 5 3 1 5 3 1 8 3ก็มีหลายชุดนะคลิปหน้าจอได้ต่อมาเลยเจ้านี้ Mint ก็ฝากมา เป็นแนวทาง3 2 3 4 3 5 3 9 4 2 4 4 4 5 4 9 5 3 4 5 3ตัวที่4 3 5 4 4 5 5 4 9ก็ ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ดับคู่บูลธนกร1 0 0 1 7 3 2 9 9 7 1 7 4 7 4 9 6 9 4 7 7 4 9 4 7 8 9 5 3 9 9 1 1 9นะท่านก็มีหลายชุดดามนะ30ชุด เก็บหน้าจอได้ต่อมาเลยเจ้านี้ เป็นแนวทางหลักร้อยของ K13 ฝากมา6 7 8 9 0 2 5 6 7 8 9 0 2 5ก็ฝากมา7ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาครับเจ้านี้เอ้ยตัวเดียวนะท่านวิ่งตัวเดียวเนาะเจ้านี้ก็ฝากมา0นะ อดีตที่แล้วก็ฝากมา3ตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา0 1ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อมาเจ้านี้เลยก็ฝากมา เป็นแนวทางคู่1 3 1 4 1 5 1 8 3 4 3 5 3 8 4 5 4 8 5 8 1 3 4 1 3 5 1 3 8 1 4 5 1 4 8 1 5 8 3 4 5 3 4 8 3 5 8 4 5 8ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่านรวม ดับเหลือเด่นรวมดับเหลือเด่น ก็ฝากมา ดับ10บน0 1 2 5 6 7 8 9ก็เหลือเด่น3 4ก็เหลือเด่น3 4ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน เจ้านี้ก็ฝากมานะท่านเด่นล่างมิงนะ ก็ฝากมา1 3 1 4 2 3 2 4 1 3 1 4 2 3 2 4ฝากมา4คู่เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับ แนวทางไปต่อกันเลยเจ้านี้ เป็นแนวทาง บน2ตัว เป็นแนวทางบน2ตัว ฝากมา0 1 3 4 5 6 7 0 1 3 4 5 6 7 7ตัวนะท่าน แนวทางครบ10หน่วยบน ไปต่อกันเลยเจ้านี้เอ้ย แนวทาง3ตัวตรงโต๊ด สาริกานะสาริกา ฝากมา7 8 2 7 4 2 7 9 2 7 1 2 8 4 0 7 4 9 9 4 1 9 4 5 4 9 0 8 9 0 8 9 1 7 9 1 5 2 7 4 2 8 5 2 4 7 2 0ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทาง10บนนะ ฝากมา0 1 0 1 ฝากมา2ตัวเป็นแนวทาง10บน ก็ขอบคุณอย่างมากเลย อดีตที่แล้วก็ฝากมา3 2ก็ผ่าน3แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมา01ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม